ติดตั้งโปรแกรม at home ลงคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว แต่ดันเรียนแล้วโปรแกรมเด้ง เรียนไม่ได้ โปรแกรมถูกปิดเองอัตโนมัติ ปัญหานี้แก้ยังไง มาดูกันเลย เบื้องต้นถ้าโปรแกรมขึ้นเตือน Recorder ปิดตัวเองอัตโนมัติ เราต้องทำการตรวจสอบโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ก่อนว่าได้มีการบันทึกหน้าจออยู่หรือเปล่า ซึ่งวิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆเลยค่ะ
ให้คลิกขวาที่แถบบาร์ด้านล่าง จากนั้นให้เลือก Task Manager
คลิกเลือกปิดโปรแกรมอัดหน้าจออัตโนมัติต่างๆที่มีในเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น Game Bar Xbox Game Zoom หรือโปรแกรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการอัดหน้าจอ
จากนั้นแล้วทำการกด End Task ปิดให้หมดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
แต่สำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็น Windows สิบ อยู่ แนะนำให้ปิดระบบ Game Bar ก่อนนะคะ โดยเริ่มจากการคลิกที่แถบ Start ไปที่การตั้งค่า จากนั้นแล้ว search คำว่า Game Bar Setting แล้วเลือกปิด เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด Restart คอมหนึ่งรอบ แต่ถ้ายังไม่ได้อยู่ ให้ไปไล่เช็คดูโปรแกรมอัดหน้าจออัตโนมัติตามขั้นตอนด้านบนอีกครั้ง ว่าไล่ปิดครบหรือยัง ก็เป็นอันเข้าเรียนได้แล้วล่ะค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคนคะ ง่ายๆและสะดวกสบายขนาดนี้ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ สำหรับใครที่มีปัญหาสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านทาง ไลน์ แอด at home th ได้เลยนะคะ